สวัสดีค่ะ ดอยปุยตะลุยแดกมาแล้วค่ะ วันนี้เจอกับอุ้มเหมือนเดิม
เย่
พี่เบนนะคะ
ค่ะ
จากเพชรยักษ์ค่ะ
เพจยาคืออะไรคะคุณแม
เป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
่
ไปลองฟังกันดูนะสนุกค่ะ
น้องบีมค่ะ มาจากรายการ Keep Rolling เป็นกับเบื้องหลังการทำหนังทำภาพยนตร์อะไรอย่างงี้
โอเคนะ
ใช
ค่ะ
ส่วนอัน่นี้อุ้มนะคะ ฝากรายการดอยปุยตะลุยแดกไว้ด้วยค่ะ <laughs> วันนี้เราเอาเมนูปีกไก่ ปีกไก่ยัดไส้อะปีกไก่ทอดยัดไส้ วันนี้ก็เลยเอานี่เลยค่ะ ปีกไก่ยัดไส้ของร้าน คุณแม่พิกุลแฮม ที่เป็นแบบเจ้าดังในทวิตเตอร์เลยมามา
เออเหมือนพี่เคยได้ยินพี่ตายวันนี้ฉันจะได้กินเหรอเนี่ย
ชื่อนี้เคยได้ยิน
เราจะได้เห็นหน้าตาไก่กันแล้วเดี๋ยวเอาเลยไหมหรือยังไงเปิดเลยแล้วกันเนาะ
อ่า เอาเลยเปิดเลยเขาก็ใส่กล่องมาธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะ
กล่องกระดาษสีขาวปกติ
กล่องกระดาษ
แล้วก็มีสติกเกอร์
อืม
ชื่อร้านว่าคุณแม่พิกุลแฮม แล้วก็เบอร์ติดต่อ ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้ม
อืม อืม
เขาอ่ะจะมีให้เลือกเลยว่าเราจะเอาน้ำจิ้มอะไรบ้างใกล้
นี่อันแรกที่เราเห็นคือน้ำจิ้มไก่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ทั่วไปเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ย
อ่ะ
อันนี้นะคะสีเขียว
ซีฟู้ดค่ะ
อ๋อมีซีฟู้ด
อันนี้นัวนี่นี่ว่านี่ต้องติดใจอันนี้
อ่า
อ่า
แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเหมือนน้ำจิ้มแจ่วเนาะ
อ่า
คิดว่าน่า
น้ำ
มี
จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วข้นๆใช
จิ้มแจ่ว สีข้นมากสีแบบมะขามเปียก
่
มีความเหนียวนะไม่ใช่
หนักอ่ะ อืมมีความเหนียว
อืม
แจ่วแบบแจ่วน้
ไม่ใช่แจ่วน้ำมาเป็น
ไม่ใช่แจ่ว
ำ
แจ่วข้นๆเลย
น้ำ
ตอนเนี้ยเราอ่ะไม่ไหวแล้ว เราอยากกิน
แกะ
เราอยากกิน
มาก
ไก่
จริงๆอยากกิน
ใช่ เรามาเปิดกันดีกว่าว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไง
เปิด ได้เลยค่ะ
แต่แด
โอ้โห
น
เยอะมาก
เยอะมากคือมามาเป็นทั้งปีกเลยอ่ะอ้วนมาเชียวกลิ่นแบบ
ใช่
หอมอ่ะ
กลิ่นไก่ทอดที่หอมมาที่เหมือนทอดใหม่ๆ
กลิ่นไก่ทอด
อืม
ใช่เหมือนอันนี้เขาคลุกแป้งขนมปังแล้วไปทอดขนาดก็ประมาณ
เออใช่ เดี๋ยวอินให้กล้องดู
ขนาดประมาณน่องใหญ่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยกำลังสงสัยว่า
เขายัดไส้ยังไง
อืม
เขาทำยังไง
คือส่วนของปีกกลางเนาะเขาจะต้องกรีดข้างล่างอ่ะเพื่อให้มันเป็นรูเล็กๆแล้วก็พยายามดึงกระดูกออกมาให้ได้โดยที่เนื้อมันยังอยู่ข้างในอ่ะมันต้องคล้ายๆแบบใช้เทคนิคในการเลาะกระดูกซึ่งค่อนข้างจะยากอยู่
อุ้มจะขอเล่านิดนึงที่มาที่ไปของร้านคุณแม่พิกุลแฮมเนี่ย
อ่า ครับ
คือถ้าสำหรับคนที่เล่น Twitter เนาะ
อืม
อืม
ย้อนไปเมื่อประมาณพฤษภาปีที่แล้ว
อืม
เขาจะมีแฮชแท็กหนึ่งที่เขามาเล่นกันคือรสชาติที่คิดถึง แล้วทีเนี้ยคุณแฮมอ่ะเขาก็เอาประสบการณ์ที่เขาได้รับจากคุณแม่มาเนี่ย
อืม อืม อ๋อ
เอามาแชร์ให้ฟังว่าแม่เขาอ่ะทำไก่ทอดสูตรของตัวเอง ก็คือสูตรเนี้ยสูตรนี้เลยอ่ะที่เอามาให้เราได้กินกันน่ะ
อืม อืม
ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี้ยคุณแม่เขาก็จะทำแบบ
อืม
งานปีใหม่ งานโรงเรียน
เหมือนทำไปให้ลูกกินเพื่อนลูกกิน
ทำเอาไปให้ ลูกเอาไป
อ
อืม
แจืกงานทำบุญต่างๆ
ม
แล้วเฮ้ยทุกคนติดใจ วิธีการทำเนี่ยเขาก็บอกว่าค่อนข้างยุ่งยากและเยอะเหมือนกันต้องพิถีพิถันในการทำอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วจะบอกว่าการที่คุณยัดไส้แล้วทอดโดยที่ไส้ไม่แตก
ไม่แตกใช่ไหม
นั่นแสดงว่าคุณต้องยัดที่มันพอดีมาก
อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อข้างในเนี่ยที่เขายัดไส้อะจะเป็นเนื้อหมูสูตรพิเศษเลย
ๆอืม
หมักสูตรพิเศษเลยผสมกับวุ้นเส้น
หมักพิเศษ
เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า เราขอจานทีมงาน
ขอจานได้
ได้
แล้วกัน
ไหม
ขอจานดีกว่า
เนาะ จานมาช้อนมาเรียบร้อยพร้อมแบบนี้
กินค่ะ
กินค่ะ
ไปค่ะ แบ่งกันเลยค่
แบ่งกันเ
อ่
ะ
ลยมาขอ
า
ลองเป็น น้ำจิ้มแจ่วแล้วกัน
safe safe
ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะกลิ่นนี่คือมะขามนำ
อืม
มันดูข้นมากอ่ะ
ส่วนของอุ้มเดี๋ยวเริ่มจากน้ำจิ้มไก่เบเบ
น้องอุ้มจะเอาน้ำจิ้มไหน
โอเค
basic ก่อนแล้วกัน
โอเค
ขอลองน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าเนี่ย
เป็นคนชอบ
ใช
อ่
่
พริก
าอ่าเอาล่ะนี่จิ้มเยิ้ม
ได้เลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย
ให้พี่อุ้ม
อุ๊ย
ๆฟังเสียง
อือหื
<laughs> อุ้มขอเบียร์คือข้องใจมากคืออยากรู้เนื้อใน
อ
อ๋อ
วุ้นเส้นกับหมูสับ
โอเค ภายนอกอ่ะจะเป็นไก่
อ่าเป็นเนื้อไก่
ชุบเกล็ดขนมปังทอดชุบแป้งทอดเป็น
อืม
อืม
สีเหลืองๆชั้นที่สองคือเนื้อไก่ของเขานั่นแหละ
ใช่
ที่ยังหุ้มอยู่
ที่ยังอยู่ใช่ค่ะ
แล้วชั้นที่สามคือชั้นในที่เป็นไส้เนี่ยก็จะเป็นหมูสับผสมกับวุ้นเส้นเน้นๆเลย
วุ้นเส้น มันแบบ
แน่นมากอ่ะ
ข้างในหมูข้างในนี้เป็นก้อนๆแน่นๆเลยนะคะ
ก็คือเอาง่ายๆว่ากินเมนูเนี้ยเราได้กินทั้งไก่เออหมูและไก่อ่ะ
หมูและไก่
พี่พูดถึงรสชาติก่อนเนาะระหว่างที่ทุกคนยังไม่ได้เข้าปากก็คือ น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วอ่ะมันเป็นมะขามเปียกมากแล้วรสมันจะออกหวานแต่ไม่เผ็ดขนาดนั้น เผ็ดแค่นิดเดียวเองมันช่วยทำให้เหมือนเสริมรสชาติไก่กับวุ้นเส้นให้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ตัวไก่ไม่อมน้ำมันเลยอร่อย
อืม
แล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่เป็นไงคะ
อืม กินแล้วอยากแบบจะร้องกระตากเลยอ่ะทุกคน
กระตากกระตากอยากเป็นไก่เหรอคะ
กิน
ทำไมเราต้องลองกระตัก
ลองกระตากเสร็จก็จะลองอูดอูดค่ะได้ค่ะ
วุ้นเส้นลองยังไงคะ
แจะ
ตักไม่ทันค่ะ
อ่ะ
<laughs> ตามไม่ทัน
อืม โอ้โหคือดีมาก
ดีจริงๆดี
คืออุ้มลองกินแป้งกับเนื้อไก่ใช่ป่ะก็
อืม
รสชาติดีใช้ได้
อืม
เป็นไก่ทอดที่ดีอะ
อืม
รสชาติไก่ทอดที่ดีที่รสชาติสะอาดรสชาติ clean clean clean
ใช่
อืมแล้วพอกินไส้ที่เป็นไส้หมู
อืม
กับวุ้นเส้นน่ะคุณคะเขาหมักมาดีมากเชื่อแล้วว่าเขามีสูตรเฉพาะของเขาเพราะว่ารสชาติ
ใช่
อืม
ไส้อ่ะอร่อยมาก
ใช่ไส้เขามีรสชาติไม่เหมือนปกติไส้เขาจะไม่ค่อยใส่ใจในการทำรสชาติเท่าไหร่
ๆอืม แล้วก็ไม่ใช่หมูสับที่แห้งอ่ะพี่เบนซ์เป็นหมูสับที่
อืม
มีความฉ่ำน้ำ
ข้าง ใช่
แต่ก็ไม่ได้เด้งจ๋าเบอร์นั้นน่ะคือไม่ได้มีอะไรที่หลอกหลอกลวงอ่ะไม่ใช่เป็นเนื้อหลอกลวง
อืม หลอกลวง ทุกอย่างเข้าทุกอย่างดีแล้วก็อย่างที่น้องอุ้มบอกว่าตัวไส้วุ้นเส้นก็ไม่ได้แบบแห้ง
เด้งๆอ่ะ ใช่ ไม่เหม็นคาวด้วยประเด็นไม่เหม็น
ไม่เหม็นคาวใช่เขา
หนูจะลอง
คาวหมูไม่มี
ทำดี
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะ
คาวไก่ อุ้ย
เฮ้ยซีฟู้ดก็น่ากินว่ะยังไงคะเผ็ดไหม
เต็มปากอ่ะ
อ่ะเผ็ดไหม
ซีฟู้ดไม่เผ็ดค่ะซีฟู้ดหวานหวานนำเลย
อ่ะโอเค
ก็เราเชื่อว่าน่าจะเป็นเหมาะกับกินกับไก่ทอดอะพี่เบนเป็นซีฟู้ด
เหมือนตัดเลี่ยนอ่ะเนาะ
ซีฟู้ดสำหรับไก่ทอดที่ไม่ใช่ซี
อืมอืม
อืม
ฟู้ดสำหรับอาหารทะเลอืม
อื ม
โอเคบ๊วยเจี่ยเนี่ยกับไก่ทอดอะเด็กกินได้
อืม
เด็กกินน่าจะแบบโคตรจะชอบเลยอะโคตรจะ love เลยอะ
มันเข้ากันอยู่แล้วพี่ว่าเพราะว่าบ๊วยเจี่ยมก็ไว้จิ้มกับพวกของทอดอยู่แล้วไง
ใช่
อันนี้ก็คือผ่านอยู่แล้วสบาย
ผ่านผ่านเลยโอเคเลยอะ
มาที่น้ำจิ้มไก่อันสุดท้ายของพี่
หนูกินไปแล้วอร่อยหวานนะคือเหมือนน้ำจิ้มร้านนี้เขาจะแบบเน้นทางหวานเนาะ
เน้นหวาน
หวานเอาจริงๆน้ำเป็นไก่ทอดที่กินแล้วหยุดไม่อยู่อ่ะ
มันเพลิน
อืมเนี่ยอยากจะกินให้หมดอ่ะ
คำว่ารสออกหวานไม่ได้หวานจ๋าแบบอุ๊ยฉันไม่ชอบกินหวาน
ฉันไม่สั่งแล้วอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่อันเนี้ยพอเราจิ้มคู่กับไก่อ่ะคือ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันพอดี
มันเข้ากันมันพอดีทุก
มันโอเค
ใช่
ซอสเลยก็เราก็เชื่อว่ามันเป็นอะไรที่เขาปรุงมาแล้วแหละ
ใช่ เขาคิดมาแล้วว่าสี่อันเนี้ยมันเหมาะสม
เพื่อให้เข้ากับไก่ทอดของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเราถ้าสมมติเราเบื่อน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ไปกินซีฟู้ด
อ่ะขอถามโหวตก่อนชอบน้ำจิ้มไหนมากที่สุดเลยคะ
ซีฟู้ดค่ะ
ใบหม่อนชอบซีฟู้ด
love เป็นคน love เป็นคน love ซีฟู้ดอยู่แล้ว
น้ำจิ้มไก่ค่ะ
น้ำจิ้มไก่สำหรับอุ้มอ่ะเพิ่งเคยเจอจิ้มแจ่วแบบแบบเนี้ย
เหนียวเหนียวใช่ไหม้
ข นๆใช่ไหม
เออ
ข้นๆอืม
กินง่ายชอบ อืมโอเคเลยผ่าน
อืม
ไก่ทอดที่ว่า Amazing แล้วน้ำจิ้มก็ Amazing ไม่แพ้กันกลายเป็นว่า
Amazing ไปอีก
love ทั้งไก่ love ทั้งน้ำจิ้ม
love
แต่คือจริงๆไก่เนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะเพราะว่าข้าง
อร่อย
อร่อย
ในเขามีรสชาติอะ
ใช่เพราะข้างในเขามีรสชาติแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินรสจัดไม่ไม่ได้หมายความว่าเผ็ดนะกินอะไรที่มีรสชาติจิ้มเข้าไปจ้ะ
จริง อืม
จิ้มไปเลยจิ้มอันไหนก็ได้
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงดังในทวิตเตอร์ขนาดนี้ชาวทวิตเตอร์สั่งกันรัวๆขนาดนี้คืออุ้มเข้าไปเห็นน่ะคือก่อนที่จะมาเข้ารายการน่ะก็ลองเข้าไปถ่ายทวิตเตอร์ดูพิมพ์คำว่าแบบไก่ทอดคุณแม่พิกุลแฮมอะไรคุณแม่พิกุลแฮมอ่ะเขาก็จะมีขึ้นมาเลยอ่ะที่คนที่แบบกินแล้วรีวิว
อืม อืม อืม
อืม
เออมีแต่คนบอกว่าดีดีดีอร่อยสั่งเลยแนะนำแนะนำทุกคนพูดอย่างนี้กันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยอะถ้าใครนะสนใจที่จะแบบลองสั่งซื้อมีปาต้องปาร์ตี้จะซื้อไปให้ลูกๆซื้อเลี้ยงหลานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะสั่งได้ผ่าน
อืม อืม
Grab Get และ ไลน์ แมน เลยนะคือที่ร้านเขาอะตอนนี้เขาเปิดขายทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ สิบโมงถึงสามทุ่มเป็นแบบ homemade ทำเองที่บ้าน
อ
อืม
เออทำแล้วก็เป็นออเดอร์ส่งแบบใครสั่ง
ืม
เขาไม่มี
Grab Get ไลน์ แมน ก็ ทำ
ไม่ได้ทำค้างไว้ไม่ได้ทอดค้างไว้
ไม่ คิดว่าน่าจะทอดค้างไว้ยากไก่ทอดเขาก็อยาก
ไม่
อืม
ให้แบบสด
มีหน้าร้านให้นั่งใช่ไหมคะ
สดสด
ๆไม่มีค่ะไม่มี
อืมต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวนะ
ใช่เป็น homemade เนาะ search คำว่าปีกไก่ยัดไส้คุณแม่พิกุลแฮมก็จะเจอเลยนะเออยังไงก็ขอฝากรายการด้วยนะคะดอยปุยตะลุยแดกเราเจอกันทุกวันพุธเลยสามารถเจอเราได้ที่ GUlaxy Podcast นะคะใน Twitter Facebook พิมพ์ได้เลย GUlaxy Podcast อยากจะคุยอยากจะแนะนำติชมคอมเมนต์รายการไหนๆของ
อืม
GUlaxy Podcast อะ
เข้ามาได้เลย
พิมพ์เข้ามาได้เลย inbox เข้ามาได้เลยแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะเรายินดีเนาะทีมงานอะจะเอาไปหาคอนเทนต์ที่ทุกคนอยากจะดู
ค่ะ
อยากจะฟัง
อยากจะฟังแล้วก็จะเอาไปปรับปรุงเนาะในสิ่งที่แบบเออคิดว่าเรายังทำได้ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ติชมใช่ติชมแนะนำกันเข้ามาได้เลยส่วนถ้าใครอ่ะอยากจะฟังเสียงหรือรายการอื่นๆของ
อืม ใช่ อืมติชมอ่ะเนาะ อืม
GUlaxy Podcast เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยเนอะใน Apple Podcast Google Podcast Spotify และ Omny พิมพ์คำว่า GUlaxy Podcast ค่ะยังไงฝากกันด้วยนะคะ
อืม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ